มาเด้อพี่น้องเทเฮ็ดแล้วมึงแน่กลับทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้
สุดยอดสุดยอด
เอา
สุดยอดเอลิ มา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  ทางพี่อีก มึงแน่พี่น้องมึงแน่ สุดยอดเอลิ มาพี่น้อง
Du får trekke opp soppen her.
นั่น
Mamma, gubben din.
เอา พี่น้อง น้องเอ้ยเบิ่งแน่ สอนน้ำข่อยแน่บ่ เถาอยู่แต่ว่าก็เอาเด้อพี่น้อง
Det er pinnehår.
เดี๋ยวสิมาเลือกเอาพี่น้อง ฝนมันตกเฮ็ดถึกฝนเติมกับว่าเพิ่นบานเต็มที่เนาะพี่น้องเนาะ จะมีความหนักมากเนาะพี่น้อง เวลาเอาเก็บเต็มตะกร้าสิหิวใส่รถเนี่ยโอ้ยหนักแห้งหลายสุรุต มามา เดนี่สุรุต นี่พี่น้องเบิ่ง จุ่มนั่นคือบอกเอาให้แน่ลูกนะ
คือมันเผาแล้ว
มันกินได้อยู่ลูกเอ้ย
มันเปื่อยแล้วล่ะ เอาตรงแล้ว
ข้างหน้าผู้แห้งสิหลายแต่งามๆ
กันยังไง ก็สิเก็บไปนี่
เดนิสเอ้ยอย่าเอียงมามี มันคอนโทรลอีกแกเนี่ย หัวซักลงเนี่ยได้ลูก งามงามพี่น้องขากันเงาเงา แต่อันนี้อยากเท่าในจักหน่อยแต่ก็เอาพี่น้องเบิ้ง เดนิสแคนดูอือมามาบุญนี่ริแกน น้องบอกว่าได้ฟังได้เนี่ยเจ็บหลังได้เนี่ย
มันจะเอาส่วนที่บ้านมันนะ อันนี้จะให้
Mamma,
ยา
Det var den banka.
ยา
มันมือเนาะ
เออมันมือบ่ขี้ข้านจักดีหยังวะ คักหลายแล้วก็งามพร้อมดอกดำเด้ ดอกดำกันยาวๆขายาวๆอย่าลืมในเหงาเนี่ยเด้อไม่เอาไปเทก่อนมันนัก พี่น้องเสียได้เอาไปเทอีกแล้วเพราะว่าเต็มอีกแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง
ตัวท้ายเลยมา ให้เพิ่นเบิ่ง
โอ้ยพี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้ง เบิ้งเบิ้งเบิ้งบาด
การ
แยกไว้เด้อ
มือเลยอะ
Dennis hjälpa mamma open den bäcken pa må tömma lite hjälpa du är flink. Kom, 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 jag ska mena. Det blir mot snart, må hjälpa varandra.
Ja.
Hjälpa. Open, look, open.
Open, open skikkelig sånn. Holde, holde her. Holde der en hånd. เออ ta ut sånn. เออ flink. เทก่อนพี่น้อง เทก่อน พร้อมลูกซอยเนี่ยเนาะจ้ะพี่น้อง Holde skikkelig. Åpen. เออ Flink. Mamma skal forsiktig. พี่น้องเพิ่งเห็นในการเท เหี่ยเบิดบัดนี้พี่น้องเอ้ย เหี่ยเบิดละพี่น้องเอ้ย Åpen mer ละลูก Åpen mer ละ
Åpen mer ละ
เออ ฮึบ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  เออ Flink. Nå må plukke opp den som datt ut. Plukke helt full ลูก นี่พี่น้อง เหี่ยเบิดเด้
Det
Ja, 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 men du må hjelpe mamma, det jeg sagt. Trenger hjelp for guttene.
Tjukk og
ปะ må få mer søster hjelpe nå. Kom. มาพี่น้องเก็บต่อ เก็บต่อ เก็บต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะคะ อุ้ย อย่าดังหลาย กวางหนีเบิดแล้วลูก พี่น้องเบิ่ง สะออน สะออน พี่น้อง สะออน สะออน บ่ต้องไปป่าอื่นเลย ป่าเดียวนี่จบ นี่พี่น้อง มันอ่อนอีหลีเด้ อ่อนแล้วก็งามพร้อมพี่น้องเบิ่ง ดอกดำๆจังซี้นะ หมายถึงว่าอ่อนแฮงแล้ว ถึกใจ ใจข่อยขนาดเลย น้องเอ้ย ข่อยมา ข่อยตัดสินใจ ข่อยถามลูกอยู่แล้วว่า โอ้ น้ำมันรถข่อยสิฮอดป่านี่อยู่บ่ คุยกันลมกับลูกมาตลอดทางเนาะพี่น้อง ก็เลยว่า โอ้ ได้มาแล้ว ลูกสาวว่า ได้มาเคิ่งทางแล้วแม่ อัน จังใดก็มาแล้วก็ อีแก ก็หนูเตะตะกร้า หนูจะเตะตะกร้าทำไมล่ะ น้องบ่ฟังแม่เลยลูก เออ
Nej. Jag bara, mamma.
เอา บอกเอ้ยว่าโตตีแม่เนาะ
Jag bara, jag köp mamma.
เอา เออ thank you.
Jag köp
อยู่ พี่น้องเบิ่งยังอ่อนอยู่เด้
Jag har våt, mamma.
อันนี้สงสัยกวางจะกินเนาะจ้ะพี่น้อง Ja, ja.
Jag har våt.
Ja, mamma våt. Jeg skal, mamma. Da får guttene må sende inn med mamma, fordi jeg må gjøre her ferdig. จ้าจ้า ดีนะเนาะมาป่าเนี่ยนะลูก
Mamma,
ยะ
every yum.
สนาดลูกวิฟาดิสนาด คุดหันซัสตะดิน
Mamma, Mamma,
ยะ
jag köper god choklad.
เออ คุดหันซัสตะดินนะชีกะฮนัสลิด
Haha.
นายมาไม่เกเซโลปลิต
Nej!
โลปลิตคุดเอฮู
Nej, da.
Ser du det?
Ja.
Har du sikkert sasta dina her?
Jag här. Men det här. Vi är down guy mamma.
Ser du?
Gått igen.
Ja, vi ska göra det.
Mamma.
Ja, man kommer hit till Sassa.
Gå,
Gå.
mamma.
Mm.
Gå till köpa choklad.
Ja. หนูไปอ้อมหมดหรือยังลูกฝั่งนู้นอะ
Jag
Ja,
jeg sånn.
ute der har jeg ikke.
Jeg sånn.
ดอกมันดำมากนะลูกมันมองไม่เห็นต้องดูดีๆ
Ja, mamma.
ข้างหน้าหลาย
Jeg
นั่นแหละชอบ
Går der.
Jeg går over her, mamma.
อย่าเช็คเช็ค go over มันดูมาเช็คกะยอดปอ อันนี้มันอยากเถ่าพี่น้องมันกินบ่ได้
โอ้ มันเปื่อยมันสิอันนี้ไปเฮ็ดงาน
โอ้ตีนเปียก พี่น้องเอ้ยตีนเปียกโอ้ดอกเถ่าโพดอันเนี้ย หักเอาแล้วมันก้านใหญ่เนาะ
มีห้อยคนเก็บอยู่แต่มันโดนแล้ว
อ๋อลูกสาวว่ามีคนเก็บอยู่ มีคนเก็บอยู่พี่น้องเอ้ย
สงสัยจะมาแต่โดน
มันยังบ่ออกหลายเด้ มึงเนี่ยพี่น้องดอกงาม
Mangan.
ๆงามๆโอ้ย
Pas Oi.
เอา
Au.
พี่น้อง เถ่าเขามันงามแบบนี้ก็เอาเนาะลูกเนาะ
อืม
จับแห้งมาได้มันกรอบ
Ja, ดอกมัน
พี่น้องเอ้ย คันไปเลาะป่าอื่นจะว่ายังบ่ทันได้ขนาดนี้ก็บ่จักดอก น้องเอ้ย งาม จ้าลูกเดี๋ยวแป๊บนึงลูกเอามองนี้ก่อน มาดอกงามเถอะเลย สุดยอด ปีกายเนี่ยไม่ได้ออกล่ามมาฮอดพี่เด้ ปีกายเนี่ยบ่ออกฮอดพี่เลยแหละลูกเอ้ย พี่น้องเบิ้งแต่ละดอกพี่น้องเบิ้ง พี่น้องเบิ้ง งามอะไร โอ้ย คักคักคัก ขยันเก็บขนาดคันแนวนี่พี่น้อง ปาด สุดยอด ทำอิฐว่าสิบ่มาพี่น้องส่วนลูกเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยเพิ่นว่าเพิ่นขอนอนซะก่อนทำอิฐเนาะ ไปไปมามาเพิ่นมีแฮงเพิ่นปลุกมา ลุกมาเก็บ ต่างคนต่างเมื่อยแต่ก็พากันมา ลูกก็เมื่อยแม่ก็เมื่อย Ikke nei ikke slutt nei trenger ikke mamma ikke se แล้วหนูจะมา bestemme ทำไม โอ้ ไอ้ยะ ทุกคำเลยสอนทุกคำเลยอ่ะ โอ้แม่เจ้าข้างล่าง พี่น้องข้างล่าง พี่น้องเบิ้งแน่นี่ ปาด มาข่อยสิพาพี่น้องเบิ้ง พี่แห้งคักพี่น้องเอ้ยพุ่น เก็บโอ้มีหญ้าคมเปล่าหญ้าสองคมเพิ่มด้วยพี่น้องยันบาดมืออยู่บ่ได้ใส่ถุงมืออีเกทรุกกะ บ่ได้อันนี่หญ้าคมเปล่าพี่น้อง อยู่ในตะกร้าบ้านเฮาอยู่นี่ก็มีหญ้าคมเปล่าด้วยหญ้าสองคมนั่นนี่บาดมือนี่โอ้ยปาดมีดโกนพอได้เนี่ย โอ้ยเก็บก่อนมันสิบาดมือพี่น้อง บาดมือก็บ่คุ้มแล้วโอ้มีคนเก็บอยู่บ่หรือกวางกินบ่เนี่ย สงสัยกวางกินเด้นี่พี่น้อง ปัดลูกสาวว่าคนเก็บเด้บ่ พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง หมูนี่ ผู้เช็คดิผู้ตัน เช็คดิลูกอบอบ อบ เออ Flink.
Flink.
Du er flink.
Du er flink.
เอา
Au.
มีหญ้าคมเปล่าเด้พี่น้อง To ikke en.
To ikke en.
ดอก ดอกงามงามดอก ไหน ถ้ามาฮิต เว้ายากแท้น้องเนี่ย ยามามาทางเนี้ย พี่น้องเอ้ย มันแน่งามๆพี่น้องดอกกันเหลืองๆบ่ทันแม่นบ่แม่นพันธุ์สีส้มเด้นี่พี่น้องพันธุ์ขาเหลือง เอาลูกท่าแม่ บ่แม่นขาสีส้มพี่น้องเหลืองๆคันส้มนี่สิงามเลยแหละเป็นคือดอก ดาวเรืองเลยแหละคันสีส้มอ่ะ อันนี้ พันธุ์เหลือง โอ้พี่น้องเบิ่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 ง บ่ได้ตัวได้นี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง สุดยอดสตุปสตุปได้สตุป สุดยอดพี่น้องเบิ่งสะอ่อนแน่บ่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดแห้งบ่ได้พี่น้องมันกรอบมันหักพี่น้อง โอ้ บ่ทันเฒ่าอันนี้ยังนมอยู่ พี่น้องเอ้ย แขนเสือกระเปียกรองเท้ากระเปียกเลยได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันหญ้ามอดเพิ่นอมน้ำเนาะ คือสาวทาสเราสู่ฟังไงว่า เฮ็ดอันนี้มันอมน้ำเพราะว่ามันหนาฝนตกหนาสโนตกเฮ็ดอันชนิดเนี่ย พี่น้องเอ้ยคน ลบไปละเช็คกันนะ กูหันชัสเดน เช็ค เดี๋ยวหาเห็ดก่อนเด้อพี่น้อง
Mama,
เดี๋ยว โอ้ทางนี้หลายลูกงามๆเลยมีแต่งามๆอย่า พี่น้องงามๆมาพ่อหมองแล้วพี่น้องมันหมานเด้อจ้ะพวกนะฮะ พ่อหมองแล้วพ่อ ลูกสาวว่าข้างในข้างหลายเพิ่นว่า ขยันเก็บเด้คันแนวนี้พี่น้องเอ้ย บ่มีเมื่อย พี่น้องเอ้ย ข่อยอยากมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วแต่ข่อยเมื่อยพี่น้องเบิ่งไง โห ไปสอบอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยมันมีเวลา มันหนาวอากาศมันจะเปลี่ยนแปลงแล้วมันสิป่วยพี่น้อง ต้องเอาไปเฮ็ดอยู่บ้าน พี่น้องเอ้ย แม่นธรรมดาเด้ นะพี่น้องเห็นบ่เนี่ย เห็นหยังบ่เนี่ย โอ้ย สะอ่อน
Dada. Dada.
เอา ไปว่าพี่ทำไมล่ะ
Ne diyorsa?
เอาแหละ
Öyle.
เขาชาเช
Bum. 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 Yep. Yep. Ay.
เด้ เขาจะเช
Mage.
Nej, bara kan du blueberry.
Mage.
Ja, mamma, mamma jobbar lite här. โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง พูดหันจ้าจ้านะ พูดหาจ้าจ้านะ Har du settจ้าจ้า เบิ่งนะพี่น้อง เดนิส mamma jobbar. Klabba นะนี่ Icke höra mammaนี่
Jeg vil ikke ha.
เออเอาสนินไง แน่พี่น้องข่อยเราคัก ข่อยเก็บข่อยละมามวนข่อย มึงเจ้าบ่มวนน้ำข่อยเนี่ยบ่ มึงเนี่ย มึงเนี่ยแหงยางมาแหงหลาย ปุ่นน่ะ ยามาชิกู ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย หันกล้องสั่นก็ได้ นะ ข่อยก็เก็บข่อยก็ม่วนของข่อย ได้เฮ็ดสุปแล้วพี่น้องเอ้ยได้เฮ็ดแซ่บเลยเฮา ปีนี้ เก็บแช่แข็งได้พี่น้องเอ้ยเก็บแช่แข็ง กินแบบข้ามปีกันเลยนะพี่น้อง เดี๋ยว แบบเก็บกินข้ามปีเลยเด้นี่ที่พี่น้องเห็นเนี่ยจ้ะพี่น้อง แช่แข็งเลยพูดแหละสิได้กินสิได้เก็บอีกเทื่อนึงกับปีหน้าพูดแหละ ปีหน้าหน้าหนาวปีหน้าพูดแหละบัดนี้ นอกจาก หน้าหนาวหน้าเฮิร์สพูดแหละหน้าเปลี่ยนฤดูกาลนะเนาะ จากหน้าร้อนเข้าสู่หน้าหนาวหน้า sommer นอกจากพี่น้อง หน้านี่ก็เก็บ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 สะสมไว้ แช่แข็งไว้หนึ่งไว้ เฮ็ดหยังไว้กะ มองง่ายๆคือถนอมอาหารนั่นแหละพี่น้องเนาะ ถนอมอาหารไว้กินเฮา เฮามักซุปมักแกง เนาะจ้ะพี่น้องก็ว่ากันไป ฮะ หยุด สุดยอดอันนี้ ว้าดพี่ยังอีกหมู่หนึงพี่น้องนึกว่าเบิดแล้วพุ่นน่ะ นะ ขนาดพี่น้องเอ้ย เฒ่าอยู่หั่นแล้วทางเฒ่านะแต่ว่าหักสิเลือกเอาดอกมึงเนี่ยพี่น้อง สาธาสิเลือกเอาเด้งามอยู่ ฟรีอุ้ยดอกนี่นะสองดอกนี่นะเฒ่าแต่กัด ฟรีลูก อีเกมามาให้แล้วบ่ว่าเด้อละ เลือกเอาอันใดเฒ่าเขาก็บ่เอาเนาะพี่น้อง สาธาก็สิเลือกเอาแล้วพี่น้องเพราะว่า Ja, vær så god, sjekk. Gi til søster, ja. Du er så flink. Du er så flink. สาวทาสเลือกเอาพี่น้องอ่อนๆมันก็มีให้เก็บอยู่ นี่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  นี่ก็อ่อนเด้พี่น้องนี่นี่แห้งอ่อน ยา พี่น้อง เห็นบ่โอ้ยข่อยก็สิได้ นั่งเก็บเอาแหละพุ่นน่ะ เย็บ เทอีกแล้วได้พี่น้องเอ้ย โอ้ยสุดยอด
มักดอกนี่
อืม งามขนาด เดี๋ยว โอ้ flink ลูก flink blåbær.
Jeg lukket for yesterday.
อืม ไปลูกเก็บขึ้นเทิงไปเรื่อยๆลูก เพราะว่ายังบ่ทันได้เก็บอีกหมู่หนึ่งได้ใหญ่ๆทั้งเทิงผู้ลูก เอาไว้ใส่แอปเปิลเด้อลูกเด้อในมือน่ะ คู่ถังอ่ะ พี่น้องเอ้ย เก็บคักมือขนาดเลยเนี่ย เบิ่งพี่น้องว่ามันสิ ยังมีพอให้เก็บอยู่เบิ่งกันเด้อ ว่าเฉย
Borti øyet mitt.
เออมา forsiktig ล่ะ Du må komme forsiktig. Ja, søster kan hjelpe. นี่พี่น้อง Ja. Kom her, på andre siden. Her. Nei, kom her. Under her. Forsiktig. Forsiktig, da. Gå forsiktig.